สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มและช่อง 14 Cafe เช่นเคยนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนู เอสเพรสโซ่ กรานิต้า ลาเต้กันนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาทำ เอสเพรสโซ่ กรานิต้าของเราก่อนนะคะ ส่วนผสมของตัวนี้ก็คือ เอสเพรสโซ่ช็อต 200 ml ค่ะ น้ำเปล่า 200 ml น้ำตาล 100 กรัม เกลือ 1 กรัม และแต่งกลิ่นด้วยวานิลา 2 ช้อนชาค่ะ บุ๋มใช้หม้อต้มในการสกัดกาแฟขนาด 3 คัพนะคะ เพราะฉะนั้นบุ๋มก็จะต้ม 2 ครั้งนะคะ หม้อแรกนะคะ บุ๋มสกัดกาแฟ 3 ออนซ์นะคะ ใช้ปริมาณกาแฟ ผงกาแฟ 18 กรัมค่ะ น้ำอยู่ที่ 120 ml ค่ะ และหม้อที่ 2 นะคะ ใช้กาแฟ 18 กรัมเหมือนกันค่ะ แต่ใส่น้ำอยู่ที่ 90 ml นะคะ น้ำกาแฟที่สกัดมาได้ก็อาจจะมีเกินหรือว่าขาดกันได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็เอาเท่าที่เราสกัดมาได้เลยค่ะ สกัดกาแฟเสร็จเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันได้เลยค่ะ เทกาแฟลงในโถผสมของเราทั้ง2หม้อเลยนะคะ จากนั้นเทน้ำตาลลงไป แล้วก็คนให้ละลายก่อนนะคะ หลังจากที่น้ำตาลละลายแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปได้เลยค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ และแต่งกลิ่นด้วยวานิลา 2 ช้อนชาค่ะ ตอนนี้นะคะ กาแฟของเราก็ทั้งหอมกาแฟแล้วก็หอมกลิ่นวานิลาแบบน่าทานมากเลยค่ะทุกคน หลังจากนี้นะคะ เราจะพักกาแฟไว้ให้เย็นแล้วเราก็จะเอาไปแช่ช่องฟรีซนะคะ ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ แต่ระหว่างนั้นนะคะ เราก็จะหมั่นเอาออกมา 30 นาทีเอาออกมา เนี่ยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ 30 นาที หรือนานกว่านั้นนิดหน่อยก็ได้ค่ะ หมั่นเปิดดู ก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วเราก็ ใช้ส้อมนะคะ คนๆไม่ให้มันแข็งแบบเป็นก้อนเดียวกันไปเลยนะคะ ทาดา เราก็จะได้เอสเพรสโซ่กานิต้าของเรานะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย น่าทานมาก หน้าตาก็จะเป็นเกล็ดน้ำแข็งแบบนี้เลยนะคะ สามารถเอาไปประกอบกับเป็นเมนูอะไรก็ได้ตามที่เรา create ได้เลย ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ แต่วันนี้เราจะมาทำเอสเพรสโซ่กานิต้าลาเต้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นมสดยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ 150 ml และเอสเพรสโซ่กานิต้าของเรานะคะ 50 กรัมจ้า เช่นเคยนะคะ บุ๋มจะใช้แก้ว 16 ออนซ์ค่ะ เทนมลงไป และใช้ตาชั่งนิดนึงนะคะ ใส่ เอสเพรสโซ่กานิต้าของเราลงไปค่ะ 50 กรัมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาเอสเพรสโซ่กานิต้าของเรานะคะ น่าทานมากๆ จะบอกว่า ดื่มเข้าไปแล้วนะคะ มีความมันของนม แล้วก็ เห็นเอสเปรสโซ่ที่เราใส่น้ำตาลลงไปเยอะๆนะคะ แต่ว่าแบ่งมาใส่อย่างเงี้ยค่ะ ดูดลงไปแล้ว โอ้โห หอม มัน มีกลิ่นกาแฟและกลิ่นวานิลานะคะ หอมนัวมาก คืออยากให้ทุกคนได้ลองทำกันนะคะ เมนูนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ และจะบอกว่าคนที่ไม่ชอบหวานนะคะ เมนูนี้ไม่ต้องกลัวเลย คือจะบอกว่าหวานน้อยมากค่ะ อร่อย เดี๋ยวเรามาลองทำใส่แก้วเล็กกันบ้างนะคะ ส่วนผสมบุ๋มไม่ได้ตวงอะไรเลยนะคะ ใส่ตามชอบลงไปได้เลย ใส่นมสด แล้วก็เอสเปรสโซ่กรานิต้าของเราตามชอบเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมมากๆเลย ถ้าหากชื่นชอบยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ หรือว่าอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เช่นกันค่ะ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย